สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ rung record กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จากคลิปเก่านะคะ เรารีวิวรถไฟฟ้านะคะ ที่เป็นแบบสกูตเตอร์ หรือว่ามอไซค์ไฟฟ้าคันขนาดเล็กๆนะคะ ในราคา หกพันห้าร้อย เนาะ วันนี้ เราก็จะพามารีวิวรถสามล้อไฟฟ้านะคะ นี่เราซื้อมาที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท แล้วก็ ค่าจัดส่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็คือเขาเป็นคนมาส่งเองเลย แล้วก็เราไม่ต้องประกอบอะไรแล้วเนาะ เพราะว่าเขามาสำเร็จรูปอย่างนี้ เราจะบอกว่าตอนนั้นที่เราได้มานะคะ ก็คือ อ่า ล้อเขาเบี้ยวไปข้างหนึ่งนะคะ เราก็เลยทำการติดต่อกลับไปเนาะ แล้วเขาก็บริษัทก็คือเขาก็มาเปลี่ยนคันใหม่ให้เลยนะคะ อย่างที่เห็นเนาะ มันเป็นรถสามล้อคือด้านหน้ามีหนึ่งล้อ แล้วก็ท้ายมีสองล้อ ด้านหลัง เป็นตะแกรงเก็บของแบบนี้ ก็จะไว้ใส่ของได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ขับรถสองล้อไม่เป็นนะคะ คันนี้ก็เหมาะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องทรงตัวได้เนาะ เพราะว่าเขามีสามล้ออยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นเบาะนั่งใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้ บรรทุกคนได้ทั้งหมดสูงสุดนะคะ ก็สามคนเนาะ เดี๋ยวเรามาให้ดู ตรงนี้นะคะจะเป็นสลัก ที่กด กดลงไป ก็จะเลื่อน อืม แบบนี้ ที่นั่งของคนที่หนึ่ง แล้วก็เราดึงตรงนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นที่นั่งของคนที่สอง สำหรับคนขับ นี้สำหรับคนซ้อน ส่วนด้านนี้ นี่จะเป็นเบาะนั่งสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มีแฮนด์จับให้สำหรับเด็กน้อยนะคะ ถ้าจะไปก็คือสามารถไปกันได้สามคนเลย ในส่วนของตรงนี้เป็นกุญแจ แบบนี้ เสียบเข้าไป อ่ะ เปิดมาก็จะมีหน้าจอนะคะ ตัวเลขเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ นี่ ชัดเจนเลย มีจำนวนแบตเตอรี่ให้ดู จำนวน กิโลไมล์ให้ดูนะคะ พอเราเปิดกุญแจแล้วนะคะ อ่ะ มันก็จะบิดไปได้เลยนะเพื่อนๆ นี่จะเป็นเกียร์นะคะ อันนี้คือเกียร์สอง ส่วนนี้ก็จะเป็นเกียร์สาม ซึ่งทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ สามสิบหก กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมงเนาะ คือรถสามล้อเนี่ย เขาจะมีเกียร์ถอยหลังให้ด้วยเนาะ พอกด จะมีเสียงเพื่อความปลอดภัยนะคะ ว่าเรากำลังถอยหลังอยู่เนาะ แต่รถ แบบนี้ อ่า อันนี้เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ นี่ จะเป็นไฟหน้าดันขึ้นไป ก็จะมีกระจกมองข้างให้ซ้ายขวานะคะบนนี้เขาจะมีเบรกให้ทั้งสองข้างนะคะ เขามีเบรกเท้าให้ด้วย จะใช้เบรกมือหรือเบรกเท้าก็ได้นะคะสำหรับรถคันนี้นะ ถ้าเหยียบเบรกแล้วคันเร่งจะบิดไม่ไปนะคะ สำหรับที่ชาร์จนะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้นะ นี่ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ต่อการชาร์จหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะแบตเต็มนะคะสำหรับรถไฟฟ้าสามล้อคันนี้นะคะ การใช้งานเนี่ยเหมาะกับใครเนาะ ผู้สูงอายุหรือว่าจะไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ได้นะคะ ไปวัดไปตลาดอย่างนี้เนาะ อ่ะเนี่ยอย่างด้านหลังเขาจะมีที่เก็บสัมภาระให้นะคะ เนี่ยสมมุติเรามีของมีกับข้าวหรือมีอะไรอย่างนี้นะคะ มียา มีตะกร้าเนี่ย เราสามารถใส่ของใส่อะไรไปได้ ดีเลยนะคะสำหรับคนที่ขับรถสองล้อไม่ได้นะคะ คันนี้เหมาะเลย เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวล้มเลยนะคะ ก็คือขับได้สบายๆ กลัว อุ้ยหมา ไม่
มันไม่เห็นเลย
เพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะลองนั่งซ้อนรถสามล้อไฟฟ้านะคะสองคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองขับขึ้นสะพานไปไหวไหมนะคะ
เข้ากัน นี่อันนี้กำลังขึ้นสะพานอยู่นะคะชิบหายเรามีรถ เรานี่มันแค่
อันนี้ซื้อซื้อแยกมาพันห้า
กันลมกันฝนมันก็จะมันก็จะเอ็นมาหน่อยจะเอ็น
กันฝนไง อ๋อ